ตาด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 า ตาดาดาดา ฮะอีกแล้วเหรอ ตาดาดาดา ฮะ
แซมมี่เป็นอะไร ทำไมเธอดูเศร้าจัง
โอ้ซูซี่ฉันนึกถึงความหลังเมื่อครั้งที่ได้ไปทะเลนะสิ
ใช่ ฉันก็คิดถึงเหมือนกัน ยังจำได้เลยตอนที่เราเดินเก็บเปลือกหอยตามชายหาดและปีนขึ้นไปบนประ <gasps>
ฮะอะไรเกิดอะไรขึ้น
ฉันว่าฉันรู้แล้วว่าจะขจัดอาการคิดถึงความหลังของเธอยังไงดี
เย้ ไงครับทุกคนวันนี้ซูตัดสินใจที่จะทำเซอร์ไพรส์ให้ฉันฉันอดใจรอดูว่าเธอจะทำอะไรให้แทบไม่ไหวแน่
แซมมี่ เธอจะต้องเซอร์ไพรส์แน่แม้ว่าเธอจะค่อนข้างคุ้นเคยกับสิ่งนี้ก็ตาม
คุ้นเคยเหรอมันไปเขาวงกตแฮมสเตอร์หรือว่ากล่องเก็บของล่ะ
ไม่ใช่หรอกจ้าจำได้ไหมตอนที่เราพูดถึงทะเลกันวันนี้ งั้นดูชิ้นส่วนพวกนี้สิ บางทีรูปทรงของมันอาจจะบอกใบ้ให้เธอได้นะ
ฉันว่าฉันรู้แล้วมันคือเรือนั่นเอง
ผิดจ้าแซมมี่ทายใหม่สิ มันคืออาคารสูงๆริมทะเลที่คอยนำทางให้เรือ
โอ้ฉันรู้แล้วสูมันคือประภาคารฉันชอบมากเลยล่ะทุกคนกดไลค์ด้วยนะครับถ้าคุณก็ชอบประภาคารเหมือนกัน
เย้ ฉันว่าแล้วว่าเธอต้องชอบแซมมี่ งั้นก็มาเริ่มกันเลย และนี่คือชิ้นส่วนถัดไป เราจะติดตั้งชั้นแรกทั้งชั้นด้วยวิธีนี้ มันจะต่อกันเป็นวงกลมไปเรื่อยๆ ชิ้นต่อชิ้น แบบนี้ เยี่ยมเลย
ว้าวดูเจ๋งมากเลยให้ฉันช่วยได้ไหม
ได้สิ เอาชิ้นส่วนพวกนี้ไปแกะให้หน่อยนะจ๊ะ
ไม่มีปัญหาครับซูซี่ เสร็จแล้วง่ายนิดเดียว
Perfect เลย ทีนี้เราจะทำให้เร็วขึ้น
ทุกคนได้ดูวิดีโอการทำประภาคารด้วยก้อนอิฐจิ๋วกันหรือยังครับถ้ายังคงรู้นะว่าจะหาได้จากที่ไหน สู่ประภาคารหลังนี้ดูไม่เหมือนอันที่เราเคยทำมาก่อนเลยอ่ะ
พวกมันมีรูปร่างที่ต่างกันนะแซมมี่ และที่เรากำลังประกอบกันอยู่ มันคือประภาคารแหลมพาลิซเซอร์จ้ะ น่าประทับใจใช่ไหมล่ะ
ดูนี่สิฉันถึงกับเดาสีของมันถูกด้วยแต่มันตั้งอยู่ที่ไหนหรอซูซี่
ในนิวซีแลนด์จ้ะ ปกติแล้วประภาคารมักจะเป็นสีขาวทั้งหลัง แต่มันมีอยู่3แห่งที่มีแถบเป็นสีแบบนี้ ตอนนี้เราต้องใช้ชิ้นนี้ มันติดแฮะ
คนนี้จิวะให้มือโปรจัดการเองไอ้ ทุกชิ้นจะต้องเจอแบบนี้
โอ้เธอจัดการชิ้นส่วนพวกนี้ได้ยอดเยี่ยมเลยแซมมี่
เร็วเข้าเถอะซูฉันแกะทั้งหมดมาให้แล้ว
ใจเย็นก่อนแซมมี่ นี่คือชิ้นสุดท้ายของชั้นแรกแล้ว แล้วเราก็จะไปต่อที่ชั้นต่อไป นั่นคือชั้นบนของประภาคาร
ชิ้นส่วนพวกนี้ดูน่าสนใจจริงๆ
<laughs> อ่าฮะ อย่างชิ้นนี้ดูเหมือนเลขสีเลยล่ะ งั้นมาวางมันแบบนี้รอบๆชิ้นนี้กันเถอะ
ซูในที่สุดฉันก็เข้าใจโครงสร้างทั้งหมดแล้วให้ฉันช่วยเธอนะ
ได้เลยจ้ะแซมมี่ ฉันเชื่อมือเธอนะ ในระหว่างนี้ก็มาประกอบผนังกัน เราจะเริ่มจากชิ้นส่วนพร้อมหน้าต่างเหล่านี้ ไปกันเลย
ดูสิข้าคือพระราชา
โถแซมมี่ ว่าแต่ในเมื่อเธอคือแฟนพันธุ์แท้งั้นบอกเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับประภาคารให้เราฟังหน่อยสิ
แค่นี้จิบจิบชาวยุโรปคนแรกที่ค้นพบแหลมแห่งนั้นคือกัปตันเจมส์คุกและเขาก็ตั้งชื่อให้มันตามชื่อเพื่อนรักของเขากัปตันพาลิเซอร์
โอ้เป็นข้อมูลที่น่าประทับใจมาก
ใช่สิ Google รู้ทุกอย่างอยู่แล้ว
โอ้โหเธอขี้โกงนี่นาฉันคิดว่าเราจะเล่นกันแบบแฟร์ๆซะอีก
ฉันบอกเธออย่างอื่นโดยไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตก็ได้นะ แล้วถ้าเป็นเรื่องนี้ล่ะมันมีอาณาจักรของเหล่าแมวน้ำอยู่ไม่ไกลจากประภาคารนี้ด้วยนะ
โอ้โหพวกมันน่ารักจัง ฉันเริ่มเหนื่อยจากการประกอบทั้งหมดนี้แล้วล่ะ งั้นมาเร่งความเร็วกันหน่อยดีไหม โอ้มาลึกกึกกึย แบบนี้แหละที่เราต้องการ
ดูจากแม่แบบแล้วขั้นตอนต่อไปคือการทำบล็อกหอคอยนี่นางั้นมาเริ่มกันเถอะ
ใช่จ้ะ มันคือส่วนที่สำคัญที่สุดของประภาคารทุกแห่งเลย เพราะที่นั่นคือที่ตั้งของระบบไฟทั้งหมด นานมาแล้วพวกเขาจุดไฟกันบนนั้น แต่ต่อมาพวกเขาก็เปลี่ยนมาใช้โป๊ะไฟแทน ย้ายมาประกอบหลังคากันเถอะค่ะ มันจะประกอบไปด้วยรายละเอียดเล็กๆพวกนี้ เห็นไหมคะ มันทำให้ฉันคิดถึงเรือใบเลย
เอาสู่ถ้าโลกมีประภาคารมากขึ้นงั้นเรือของฉันคงจะไม่อับปางสินะ
<laughs> แซมมี่ มันไม่ง่ายแบบนั้นนะสิ บางครั้งมันก็มีประภาคารหลอกด้วยนะ และเป้าหมายของมันคือการนำทางเรือไปที่สันทราย เพื่อที่จะได้ทำการปล้นได้ง่ายขึ้น
ฉันว่าฉันเคยอ่านเรื่องนั้นมาบ้างนะ
โอเค และนี่คือหลังคาแบบพิเศษที่เราทำขึ้นมา ตอนนี้ก็ได้เวลาไปต่อที่ตัวหอคอยแล้ว ผนังนี้จะเป็นกระจกแบบส่องเห็นด้านเดียว ที่จะทำหน้าที่สะท้อนให้แสงส่องสว่างยิ่งขึ้น
น่าสนใจดีนี่ฉันคิดว่ากระจกสะท้อนแค่ความงามของคนส่องซะอีก
<laughs> โถแซมมี่ เรารู้จ้ะว่าเธอชอบโพสท่าหน้ากระจกมากแค่ไหน และอีกด้านของผนังหอคอยก็จะออกมาเป็นแบบนี้ มันสวยและแวววับมากเลย
ได้เวลาออกโรงของหมวกอันแสนงดงามนี่แล้ว
ใช่จ้าขอบใจนะแซมมี่ เราจะวางมันเข้าที่
ดูเหมือนว่าจะมีอะไรขาดหายไปนะเช่นแสงสว่างไงล่ะ
ใช่แล้วจ้ะ แล้วเราก็จะจัดการมันเดี๋ยวนี้ด้วยการติดตั้งเทียนปลอมเข้าไป ตรงนี้ เห็นไหมจ๊ะ ดู perfect เลย ตอนนี้เราก็จะประกอบทั้งสองส่วนของประภาคารเข้าด้วยกัน และติดตั้งต้นกำเนิดแสงอีกชิ้นตรงนี้ที่ด้านล่าง เป็นยังไงบ้างคะทุกคน ฉันชอบมันมากเลยล่ะ
ซูซี่ถ้าประภาคารสีแบบนี้เธอว่ามันจะไม่กลมกลืนไปกับสีของหาดทรายหรอ
ฉันก็ว่างั้นแหละจ้ะแซมมี่ เราถึงต้องมีเจ้าพวกนี้ไงล่ะ
สีขาวล้วนๆมันออกจะดูน่าเบื่อไปนะสิบางทีเธออาจต้องการการออกแบบที่ดูแฟชั่นหน่อยไหม
ช้าก่อนจ้ะ เราตกลงกันแล้วนี่ว่ามันจะเป็นสีขาว สีแดง แล้วก็สีดำเหมือนของต้นฉบับไง เราต้องทาทั้งโครงสร้างด้วยสีขาวล้วนก่อน ค่อยๆทานะคะ แบบนี้ ทุกคนพยายามเกลี่ยสีให้เสมอกันนะคะ แบบนี้
เรากำลังทาสีขาวเป็นรองพื้นก่อนชั้นแรก เพื่อให้สีอื่นๆที่ทาทับลงไปโดดเด่นและสดใสยิ่งขึ้น
ทำไมเราไม่ใช้เวทมนต์สักหน่อยล่ะ เยี่ยมเลย และตอนนี้ก็ทำแถบสีแดง โอ้ฉันชอบสีนี้จริงๆ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ คิดว่าไงบ้าง ถ้าชอบก็กดไลค์กันด้วยนะคะ การทาสีนี้จะต้องระวังมากๆหน่อยนะคะ และปิดท้ายด้วย เรียบร้อย ที่เหลือก็แค่ทาสีที่หลังคา ทุกคนคะ ดูประภาคารแหลมพาลิเซอร์นี้สิคะ
วันนี้เราได้ทำประภาคารที่ยอดเยี่ยมมากๆ มันทำให้ความคิดถึงทะเลของฉันหายไปเลยล่ะ เย้
งั้นฉันก็คิดถูกที่ทำเซอร์ไพรส์นี้ให้เธอ ทุกคนคงรู้นะคะว่าต้องทำยังไงถ้าชอบมันเหมือนกัน
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราบ๊ายบายแล้วเจอกันครับ
บ๊ายบาย